พี่เด่นทำอะไรอยู่คะ
ทำไส้อั่ว
ไส้อั่วอะไรอ่ะ
ไส้อั่วให้ประชาชนชาวไทยได้กินกันนะ
ทำเป็นด้วยเหรอ
นี่ไง
ไหนดูสิ
ทำเสร็จไปสามอันแล้วนะ
โห
ไหนอ่ะ
กินได้ไหมเนี่ย
ใช้อุปกรณ์อันนี้นะ
ดี ไอ วาย ขวดโค้ก
ดูอันนี้ โลโบ เซตโลโบหลักการทำไส้อั่วเซตที่ยังไม่ได้แกะไง
ไหนอ่ะ
มาดูสิ
ชุดทำไส้อั่ว
ใช่ ประกอบไปด้วยผง
ผงแล้วก็ไส้
อือฮึ
วิธีทำใช่ไหม
ใช่ แล้วก็
ออกมาจะน่ากินอย่างนี้เหรอ
คิดว่านะ
โอ้มีไส้คอลลาเจน
ใช่ ที่แสบๆนี่ไม่รู้โดนอะไรบาดหรือโดนพริกหรอ
โดนขอบหวานแน่เลย
แล้วก็โดนพริกในหมูแสบๆพริกกัด
ถ้ามันเค็มแปลว่าเป็นขี้มือพี่เด่นปะ
ไม่รู้อุ้ย
โอ้ยเลือดออกเหรอ
เปล่าเปล่า นิ้วติด
ตั้งใจใหญ่เลยเนาะ ยากปะคะ
อะไรนะ ไม่ยากนะ
ใส่ยากไหมคะ
ไม่ยากนะ แค่เหนื่อยเฉยๆเหนื่อยล้า
ทำมาตั้งนานได้แค่สามอันใช่ไหมอะ
เหนื่อยนิ้ว
เนาะ
เขาถึงได้ใช้เครื่องจักรทำกันนะ
เนาะ
ไม่ใช่มนุษย์ทำกันนะ
พอยัง
เอ๊ะ